ມື້ນີ້ຂ້າມດ່ານຄັ້งแรกอยู่ບຶງການເດີ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນີ້ຜ່ານທາງຊ່ອງ YouTube สาวเมืองวัง ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ຈະພາທຸกคนໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການຂ້າມດ່ານທຳອິດຢູ່ດ່ານທ່າເຮືອບຶງການ ເມືອງປາກຊັນໄປບຶງການເນາະ ໂດຍການຂີ່ເຮືອ. ຕອນນີ້ ກຳລັງຢູ່ຢູ່ດ່ານທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກຽມປະກອບເອກະສານ.
กำลัง
ตอนไปนี่จะขี่รถใหญ่ลองข้ามบักไป แล้วตอนกลับหั้นจะลองขี่เรือน้อย แล้วเรื่องการผ่านเอกสารอิหยังต่างๆแม่นสะดวกสบายเนาะ บ่ได้เสียเงิน แล้วก็สิ่งที่ อั่น ลำบากก็มีแต่ตอนมาท่าคิวนี่แหละ
เพราะ
มันบ่ค่อยมีบักจากฝั่งลาวไปไทยหลาย มันต้องได้ท่าเวลานี่นะ ตอนนี้น่ะคือครึ่งชั่วโมงแล้วมาจอดรถท่าอยู่นี่น่ะ ท่าขึ้นบักเนาะ ก็จะมีแต่เรือโดยสารมาทางฝั่งนั้น แล้วก็ อั่น เรือบักใหญ่ที่ขนรถ รถบรรทุกเนาะ ก็จะเห็นแต่ว่าเพิ่น อั่น ผู้โดยสารเพิ่นขึ้นมาจากฝั่งนั้น ก็สิมีหลายหลายรอบ ซึ่งก็มีผู้ที่ไปลาไปการไปเวียก หรือบางคนก็ข้ามไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งนั้นเนาะ อ่า คนลาวเราก็ข้ามไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งนั้นก็หลาย. ตอนนี้กำลังสิได้ออกไปแล้ว รถเคลื่อนล้อไปแล้วเด้อ ดีใจเมื่อยท่า บางทีก็จนถอดใจว่า เอ๊ คือบ่ได้ไปจักเทื่อ กลับคืนซะบ่ บัดรถสองคันนี้มาแซงคิว สุดท้ายก็บ่รอด เราได้ไปก่อนคือเก่า เพราะว่าผู้จัดคิวเพิ่นก็ เพิ่นเรียงคิวเราเดะ ให้เดะ ไผมาก่อนมาหลังเนาะ คือว่าเพิ่นก็ยังมีจรรยาบรรณในการบริการ จัดให้ตามคิว. นอกจากลำเลียง อั่น ขนส่งผู้โดยสารเนาะ ก็ยังมีเครื่องของที่ว่าฝากไปมาค้าขายเนาะ อั่น แม่ค้าจากตลาดปากซันอาจจะเอาเครื่องจากฝั่งไทยมาขาย อย่างเช่นพวกอาหารทะเลอิหยังต่างๆ พวกผลปลูก หมากพริกมะเขือจากฝั่งลาวเราไปขายอยู่ทางนั้น เพราะว่าอยู่บึงกาฬก็ยังมีตลาดลาวเนาะ สาเหตุที่เอิ้นว่าตลาดลาวก็ญ้อนว่าเป็น อั่น ตลาดที่ว่าคนทางฝั่งลาวนี่ข้ามไปขายเนาะ จะเป็นตลาดนัดตัวนั้นน่ะ อันนี้ตอนนี้แม่นพวกเราอยู่ในบักแล้วเด้อ ข้ามบักจากฝั่งลาวไปฝั่งไทย ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ ถือว่าโดนเติบ. แนมไปรอบๆนี่บ่เห็นหยังหลาย เห็นแต่รถอ้อมหมด เราอยู่ระหว่างกลาง.
ຍັງດີເນາະ ພวกอันจัดคิวก็ยังมีจรรยาบรรณ เจอບ່ອນອື່ນ ຄັນໃດໄປກ່ອນໄປເລີຍ
ຕອນນີ້ຂ້າມມາຮອດທາງຝັ່ງໄທແລ້ວ ອູ້ໆ ເປັນຕາຢ້ານ <laughs> ອັນບັກມັນບໍ່ຈອດກັນກັບພື້ນດິນ
ລົດຕົວນັ້ນມັນດັນອອກແມ່ນບໍ່
ອັນນີ້ຄືລົດກຳລັງອອກມາຈາກບັກເນາະ ກຳລັງເຄື່ອນລໍ້ມາອອກມາຈາກບັກ ເຮົາຂຶ້ນມາກ່ອນແລ້ວ ຖືວ່າເປັນຕາຟັງ ກໍເນີນສູງຂຶ້ນໄປໄກເຕີບ ອັນນີ້ກໍໃຈຈົດໃຈຈ່ອຢູ່ ຕົກໃຈ ຄິດຢ່າງໜຶ່ງກໍຢ້ານລົດມັນໄຫຼລົງມາທັບ ມືໂຕບັກໃຫຍ່ໆ ຄ່ອຍຂຶ້นไป ค่อยคลานขึ้นไป ເບິ່ງແລ້ວຈັກຈັ່ງໃດຢູ່ ອັນນີ້ຍັງເປັນເຂດ ຕມ ຈັງຫວັດບຶງການ ປະເທດໄທ ລົດບັນທຸກໜັກແຍກອີກທາງໜຶ່ງ ແລະລົດຂອງພวกเราก็ไปอีกทางหนึ่ง ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກໍກວັກຢູ່ທາງໜ້າ ຕອນນີ້ກໍເປັນຂັ້ນຕອນການປະກອບເອກະສານຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຢູ່ດ່ານ ຕມ ທາງບຶງການ ຈາກນັ້ນเราก็ຂີ່ເຂົ້າໄປໃນເມືອງ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວเราเบิ่งບັນຍາກາດ
ແລ້ວເຮົາ อั่น
ອ້ອມໆ ລະຫວ່າງ ทางไปนำกัน
มาลงใส่มันก็มามาตัวนี้คือเก่าวะ
ໂຕນີ້ຍັງເປັນເຂດນອກເທດສະບານ ເມືອງ
เจ้าถามเขาเจ้าล่ะ คนละบ่อน
ແລ້ວก็ຕາມສັງເກດເບິ່ງກໍບໍ່ຄ່ອຍແອອັດເນາະ ກໍຍັງມີປ່າໃຫ້เราเห็นถนนหนทางสะอาดจบงາມ
แสดงว่าอยู่เขตนี้ยังใช้ซิมลาวได้อยู่เนาะ
ເມື່ອພວກเราขี่ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ มันจะเป็นซอยตัดเข้าไปใส่เส้นทางในเมือง ລ້ຽວໄປປະມານສອງສາມຊອຍ ກໍຈະໄປສອດເສັ້ນທາງໃຫຍ່ ລະຫວ່າງທາງກໍຈະມີຮ້ານອາຫານ ຮ້ານກິນດື່ມ อิหยังต่างต่าง แต่ว่าเราบ่ได้แวะ เพราะเป้าหมายมันสิไปซื้อโดนัทอยู่แมคโคร นี่ตอนนี้มาฮอดแล้ว ตัวนี้เนาะที่ว่าเป็นเส้นทางหลวงในเมืองที่เว้าถึงเมื่อกี้นี้ ก็ถือว่าบ่ไกลปานใด ขี่รถมาประมาณสามนาทีมั้ง สามหรือห้านาทีเนาะ และตัวนี้ป้ายแดงๆนี่คือเป้าหมายที่เราจะไป แมคโครนั่นเอง ไป เข้าไปเบิ่งนำกัน ว่าสิได้อิหยังกลับเมือ ຮອດແລ້ວ ນອกຈາກພວກຂະໜົມເບເກີຣີແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຢາກກິນຫຍັງເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ ອັນ ໂດນັດມາສອງກ່ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງຈ່າຍເงิນ ເພິ່ນກໍເກັບຂະໜົມໃສ່ກ່ອງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຈາກນັ້ນເຮົາກໍກັບ ຂາກັບແມ່ນຂີ່ເຮືອໂດຍສານ ມື້ທີ່ມານີ້ເປັນມື້ວັນພັກລາຊະການ ໄດ້ເສຍຄ່າເຮືອຢູ່ຮ້ອຍບາດ ໜຶ່ງຮ້ອຍບາດ ປົກກະຕິແມ່ນຫົກສິบบาท ອ່າ ແມ່ນແຫຼະ ຫົກສິบบาท ເງິນໄທ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ຈ່າຍຮ້ອຍບາດ ຕອນຂ້າມມາຫັ້ນເສຍຢູ່ຫ້າຮ້ອຍບາດ ຄ່າລົດທີ່ວ່າຂີ່ຂຶ້ນບັກຫັ້ນ ອັນນີ້ແມ່ນບັນຍາກາດຮອບໆ ຖືວ່າວິວດີ ແຕ່ວ່າຍັງ ອັນ ຮູ້ສຶກວ່າອາກາດຍັງຢາກຮ້ອນແບບເຮມໆໜ້າ ຮ້ອນໃນໜ້າ ເຫັນນ້ຳແລ້ວຈັກຈັ່ງໃດເນາະ ຮູ້ສຶກຢ້ານໆ ໜ້າຕາກໍເລີຍບໍ່ແຮັບປີ້ປານໃດ ເຫັນຄື້ນນ້ຳແລ້ວຕົກໃຈ ເຮືອທີ່ເຮົາຂ້າມມາກໍເປັນເຮືອນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າຕອນຂາກັບນີ້ຊິບໍ່ດົນຄືຕອນຂາໄປເດີ້ ຕອນໄປຫັ້ນຖ້າບັກໂຕນັ້ນໄກອີ່ຫຼີ ຕອນນີ້ຂີ່ຄາວດຽວກໍໄດ້ຮອດລະ ມີເຮືອຫຼາຍລຳລຽນໃສ່ຫຼາຍ ພະອາຈານເພິ່ນກໍຖ່າຍຮູບຄືເຮົາຄືກັນໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເຮົາ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຮອດແລ້ວ ຕອນນີ້ເອົາຊີວິດສູ້ ປີນຂຶ້ນຕາຝັ່ງ ຫິ້ວຂອງມາລົງຕຸງຕິງ ໂອ້ຍ ສົງສານເຈົ້າຂອງ ຫາຕໍ່ລົດຂຶ້ນເມືອ
ສາມລໍ້ນີ້ໄປຮອດແຖວຄິວມັນເທົ່າໃດ
ใส่เครื่อง
ໜ້າ ຕະຫຼາດປາກຊັນເນາະເທົ່າໃດ
จักคน
ຜູ້ດຽວນີ້ ແຫຼະ
มีเครื่องวะ
ມີແຕ່ເທົ່າ ນີ້
เออ สิบบาท
ຈາກນັ້ນເຮົາກໍ
ไปคันอื่นแล้วเหมาไป
ຂີ່
ເງິນກີບ
มันแพงได้มี
ສາມລໍ້
ເທົ່າໃດ
คนไป
ກັບ ເມືອ
นำนี่แล้วไป
ເງິນ ກີບເທົ່າໃດ
ຕົວເມືອງປາກຊັນ ແລ້ວກໍເພື່ອເຂົ້າຫາທີ່ພັກ
ห้า
ໂຊກດີເນາະ ລົດເຮົາໂຊກດີ ຮອບນີ້ມີພະອາຈານເພິ່ນໄປນຳກັນ
ອືມ
ສອງອົງ ຖືວ່າເປັນລົດຄັນທີ່ໂຊກດີໄດ້ມີພະຄຸ້ມຄອງ
ขี่รถขึ้นเข้าไปเลย โอ้ นักเลงเก่านี่ฮะ นั่งเลยโยมไม่ต้องกลัว
<laughs> เจ้า
โอ้ มา เพิ่นให้เดี๋ยวรถใหญ่ไปไหน เมื่อแล้ววะ
ບາງຄົນກໍມີພີ່ນ້ອງລົງມາຮັບເອົາ ຖ້າຈະຖ້າເອົາ ຖ້າຈະຖ້າຍ່າງຂຶ້ນໄປ ໂອ້ ໄກເຕີບ ຫຼັງຈາກເຮົາຂຶ້ນມາເຖິງດ່ານແລ້ວ ເຮົາກໍຜ່ານເອກະສານຂາອອກປົກກະຕິ ແລ້ວຈະມີປ້ອມອີກ ກວດພາສປອດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາໄປຂຶ້ນລົດ ຖືວ່າວິດີໂອນີ້ກໍຂໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ ບາຍບາຍ.